เกาะหลีเป๊ะ EP 2 นะครับ ตกปลา ดำน้ำ แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เด็กๆ ชอบมากเลยนะครับ
ต้องแบบว่า
นี่เป็นตอนที่แล้ว สำหรับคนที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนี่คือภาพของตอนที่1นะฮะ ตามไปดูกันได้
คนที่ชอบทะเลนี่น่าจะชอบที่นี่พอสมควรเลยนะที่มาไกลหน่อยแต่มันดีอ่ะ
เรนนี่ก็ร้องไห้นิดหน่อย หลังจากที่ส่งเรือของแม่กับเรนนี่กลับไปแล้วเนี่ย จินก็เรียกร้องบอกว่าจินยังไม่อยากกลับ
Bye, Mommy.
ระวังหินนะ
จริงๆนะไม่น่าใส่ชูชีพอะไรเลยว่ะ
ทำไม
ดูแบบดูไม่เป็นนักกีฬาเลย
น้องยิ้มเลย จินลองยกขาขึ้นดิ
เดี๋ยวเราจะ กลับเข้าฝั่งกันแล้ว นี่ตา
สนุกจังเลย
จินยืนถึงใช่ปะ
ถึงจ้ะ
ถึงจ้ะ
และนี่ก็เป็นการซ้อมนะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะเราจะไปดำน้ำดูปะการังกัน และอุปกรณ์ที่เราซื้อมาเนี่ยก็ไม่เคยใช้เลย เราก็เลยมาลองที่สระว่ายน้ำกันก่อน
พี่ของแว่นมันผิดด้านป่ะคะ มันต้องสลับ upside down
ผมก็เคยทีนึงครับ ตอนหนุ่มๆ แต่ตอนนี้ใช้ไม่เป็นแล้วครับ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หายใจเข้าไป
มันไม่ง่ายสำหรับ
และพวกเรายิ่งเป็นโรคกลัวน้ำกันอยู่ด้วย
ส่วนคนนี้เราต้องซ้อมเขาก่อนครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไม่ snorkeling แต่เขาจะแค่ floating พอ เราก็เลยพยายามให้เขาชินกับการที่ขาเขาเนี่ยไม่ถึงพื้น
อะไรมันตอมหนู
สระว่ายน้ำมันดี
สระว่ายน้ำมันดี แล้วที่นี่ดีไหม
ที่นี่มันดีแต่แซน
นี่ฮะเรนนี่ผู้ไม่ชอบทราย
<laughs> นี่ซ้อม snorkel มาซ้อมต่อไปลูกซ้อมต่อไป
อิว
ซ้อมต่อพรุ่งนี้จะได้ไปดำซ้อมหายใจไป
ส่วนแม่ก็แชร์ภาพครับ ขอมีรูปสวยๆสักหน่อย เก็บเป็นที่ระลึก หลังจากที่เล่นสระเสร็จก็ขออนุญาตแนะนำนี่คือ Nanny ผลิตภัณฑ์โฟมและก็เจลอาบน้ำครับ เราติดมาด้วยจากที่บ้านเลย เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมอ่อนโยนจากธรรมชาติ เนื้อโฟมนุ่มละเอียด ใช้สารทำความสะอาดจากมะพร้าวแล้วก็ปาล์มช่วยปกป้องผิวของเด็กๆ ด้วยสารสกัดจากแตงกวาว่านหางจระเข้มีค่า pH 5.5 ทำให้เวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราไม่รู้สึกตึงที่ผิว ไม่ระคายเคืองแล้วก็หอมสดชื่น เขาบอกว่ามี wheat protein ช่วยเคลือบผิว แล้วก็ลดการอักเสบได้ Nanny ก็ยังมีโลชั่นบำรุงผิว แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย มาทริปทะเลต้องบำรุงผิวทากันแดดทาโลชั่นกันด้วย ต้องครบ หลังจากอาบน้ำเราก็แวะไปกินอาหารเย็นกัน อาหารที่นี่ก็อร่อยมากครับ วิวก็สวย ส่วนตัววิดีโอที่เราถ่ายไว้ไม่รู้อยู่ไหนครับ มีแต่ภาพ วันที่ 3 ของทริปเป็นวันที่ซ้อมมาอย่างดีจะไปดำน้ำกันจริง ๆ แล้ว
จะไปดำน้
เราออกมาตั้งแต่เช้าครับ แต่ว่านาวกับตุ๊กมีอาการเมาเรือนิดหน่อยทางพี่คมก็เลยแนะนำว่าไปดูปะการังกันก่อนที่เกาะลาวีดีกว่า
นี่เกาะลาวี เราจะมาดำน้ำดูปะการังแถวนี้ พี่ก็บอกปลาการ์ตูนตรงนี้สวยมาก ปลาการ์ตูนสวยมาก
นีโม่เหรอ
สำหรับเด็กๆปลาการ์ตูนกับปลานิโม่คือตัวเดียวกันครับ นี่คือเกาะลาวีเป็นเกาะที่ปกติเนี่ยหลายๆคนที่มาเกาะหลีเป๊ะต้องแวะที่นี่นะครับ วันที่เราไปคนไม่เยอะเพราะเป็นวันธรรมดา
ปูเสฉวนเอ้า
โอ้
ปูเสฉวนดูตัวนี้
ขึ้นมาก็เจอเลย
น่ารักมากเลยอ่ะลองจับมันไหมเดี๋ยวต้องปล่อยมันแล้วนะ
ไม่เอา
มันน่ารักมากเลยนะ เหมือนในการ์ตูนเลยนี่ดูสิเขาน่ารักนะ เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะเราปล่อยเข้าไปดีกว่า
ทริปครั้งเนี้ยเหมือนจินจะชอบมากกับทะเลและก็ทรายนะครับ
เย็นเย็นได้ น้ำเย็น
ส่วนเรนนี่ไม่แตะทะเลไม่อยากจะลงทะเลเลย อยากกิน อยากดูเฉยๆอะครับ อยากเชียร์เขาไม่ชอบขาโดนทรายอะก็ยังไม่สามารถผ่านข้ามจุดนี้ไปได้นะ
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวสอนวิธีการลอย
นี่
ระหว่างที่เรนนี่รอเราอยู่ไกด์แดงก็มาบอกวิธีเบื้องต้นสำหรับการใช้อุปกรณ์พวก snorkel แล้วก็ที่หายใจ
ปลามันอยู่ในแนวปะการัง
โอเค
นะครับ เราจะไปดูบ้านของปลากันแล้วไปดูความสวยงาม
โอเค มาลอง 1 2 ก้มหน้า
ตุ๊กจินแล้วก็ผมนะครับพยายามหัดใช้ snorkel กัน ส่วนคนนี้เป็นแบบนี้ครับ
Come.
ไปไกลแล้ว นี่อยากไปไหม
I don't like that word anymore.
ใส่ชูชีพเลยนี่ก็ลอยไงเราก็ไปกับแม่ไปกับพ่อได้นะ
ไกด์แดงเนี่ยเป็นคนที่เอาห่วงยางให้เราเกาะ ตุ๊กผมจินก็แค่ก้มหน้าดูปะการัง แล้วก็ลอยไปตามที่ไกด์แดงพาเราไป
ไหนแม่อยู่ไหน
Mommy, was it fun?
It was fun. It was so much fun.
ตุ๊กพยายามบอกเรนนี่ว่าลองไหมลูก เรนนี่ทำใจอยู่สักพักนะครับ จน ตุ๊กสามารถเกลี้ยกล่อมลูกลงไปได้
ลงไปเดินแล้ว กลัวพิชิตความกลัว
เขาลงมาแล้วครับ หน้าเขาสั่นเล็กน้อยเพราะว่ามันเย็น ถึงมันจะเป็นเวลาเที่ยงแต่มันเย็นมากนะครับ
I'm scared, Mommy. I'm scared.
แต่ยิ้มล่าเลยนะ
ปลามาหาเราแล้ว
I'm scared.
ส่วนจินก็ชอบมากครับ มันเหมือนแบบนี่แหละคือกิจกรรมอีกอันหนึ่งที่เขาชอบมากแล้วเขาเพิ่งได้สัมผัสมัน จากเกาะลาวีนะครับ มาอีกที่หนึ่งตรงนี้จะลึกขึ้นนะครับ ปลาก็เยอะขึ้นด้วย ปะการังก็จะแตกต่างไปอีกหน่อยนึง จินดูเริ่มจะชินกับการใช้ snorkel ส่วนเรนนี่ก็กล้าที่จะลงไปลอยตรงนี้แล้ว
ลูกเอามือไว้ข้างบนดิลูก
ระหว่างที่ถ่ายเมมเราเต็มครับเราก็เลยไปขอภาพจากไกด์แดงมาเพิ่มว่าภาพสวยๆปลาชัดๆแบบมันเป็นแบบนี้และนี่ก็เป็นภาพจากไกด์แดง
ปลามันจับขาจินเหรอ ปลาจับขาเรนนี่ โอ้นี่ไงอ๋อปลาพวกนี้เหรอ
หลังจากที่ดำน้ำเสร็จทางไกด์แดงก็พาเรามาตกปลา
ครับตรงนี้เขาเรียกว่าโซนในทั้งหมดนะครับก็คือเป็นทั้งจุดเล่นน้ำนะครับแล้วก็จุดตกปลาตกหมึก
เราบอกเด็กๆว่าถ้าเราตกได้เราจะไปกินนะเราไม่ได้ตกเล่นมันก็คือวิถีของคนแหละเราก็ต้องหาอาหาร
เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
เบ็ดโศกหรือว่าเบ็ดครอบครัวนะครับซึ่งมันจะมีหลายตาเหยื่อซึ่งเราเตรียมไว้แล้วก็คือเหยื่อปลาหมึกครับเป็นปลาหมึกกล้วย
ทำไงครับเหวี่ยงเลย
เราแค่หย่อนลงไปครับไม่ต้องเหวี่ยง
แค่หย่อนลงไป
แค่หย่อนลงไป
พี่คมพยายามเอาเบ็ดตกที่ตกได้ง่ายไหมผมตกนะครับแต่ว่ามันก็
โอ้ เหมือนเดิมเลย
ผมตกไม่เป็นนะครับมันไม่ได้
พ่อจะตกอะไร
พ่อไม่รู้จะตกอะไร
มีปลาแมงกะพรุนด้วยลูก
มีแมงกะพรุนตัวใหญ่ไหม
มีตัวใหญ่ก็มีครับ
เฮ้ยติดแล้ว
หนักไหมพี่หนักไหม
ไม่หนักดุยดุย
เอ้ยดุยดุย
มันกำลังดึงสู้เบ็ดอยู่
โอ้ my god
ไหนไม่เห็นปลาเลยสักยังไม่ขึ้นมาถึง
อุ้ยมันหลุดไปแล้วอ่ะ
หลุดไปแล้วครับคุณพ่อ เดี๋ยวผม
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
สักพักหนึ่งคนที่ตกได้ก็ไม่ใช่พวกเราครับพี่คมก็เอาปลามาทำซาชิมิอยากให้เราลองกินสดๆเลยว่ามันเป็นยังไง
หนังมันเหนียวนะแต่ไม่คาว
ไม่สามารถกัดหนังได้
ปกติถ้าหากว่าตัวใหญ่กว่านี้ต้องเอาหนังออกแต่อันนี้ถ้าเอาหนังออกก็หมดพอดี
อ๋อตัวมันเล็ก โอ๊ยได้แล้ว ไอ้ทางนู้นทางนู้น ไม่ใช่ทางนี้
น่าเป็นปลาเก๋า
ปลาเก๋าเหรอ
แต่ใหญ่
เก๋าเจอพี่หน่อยพี่เก๋าไง โอ้ยตัวมันเลอะเลย
ไหน
โอ้นี่ ปลากระพงแดง
ทางไกด์แดงก็บอกผมว่าพี่เหว่งลองอีกทีไหมครับเผื่อจะตกได้บ้าง จริงๆที่ผมดึงอยู่เนี่ยผมไม่ได้ตกได้นะครับผมแค่ดึงเฉยๆคนที่ตกได้ก็คือ ไกด์แดงนี่แหละครับตกได้
โอ้โห อันนี้เป็นปลาราคานะครับกิโลละ 1,500 บาท จริงเหรอใช่ครับเป็นปลาน้ำลึกครับรสชาติดีเนื้อดีมากสุดยอด
มี background เป็นลูก
หลังจากตกปลาเราก็นั่งเรือกลับทุกคนดูเพลียมากกับการดำน้ำแล้วก็นั่งเรือวันนี้ ตอนเย็นเราจองซุ้มไว้ครับกับเมนูที่เราเลือกไว้ก็มีอาหารทะเลเผาสดมาก แล้วก็น้ำผลไม้น้ำแตงโมน้ำมะพร้าวน้ำลิ้นจี่อร่อยจริงๆครับ นี่คือปลาที่เราฝากทางโรงแรมทอดกระเทียมให้หน่อย ปลาก็อย่างที่ไกด์แดงบอกครับเนื้อดี
ร้อน
มีโชว์จากโรงแรมนิดหน่อยนะครับที่ไว้โชว์ให้กับคนที่มาพักที่นี่เป็นโชว์ไฟ ทริปนี้เป็นทริปแห่งความทรงจำจริงๆครับเพราะว่าเด็กๆได้ทำสิ่งที่เขาไม่เคยทำมาก่อนดำน้ำดูปะการังหรือแค่ลงไปลอยตัวในทะเลเหมือนเรนนี่เขาเริ่มเหยียบทรายเองได้แล้วแค่นี้เราก็รู้สึกดีแล้วครับ นานๆครอบครัวเราก็จะไปเที่ยวไกลๆแบบนี้สักทีหนึ่งวันหนึ่งเขาโตขึ้นเขากลับมาเปิดดูเขาก็จะเห็นว่าอ๋อวันนั้นเขาทำอะไรวันนี้เราทำอะไรจินกับเรนนี่ก็ยังบอกเลยว่าอยากกลับมาที่หลีเป๊ะอีก ลองไปกันดูนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยไปเกาะหลีเป๊ะแนะนำเลยครับ